ครับกราบสวัสดีนานาที่มาหาอยู่หากินทุกๆท่านครับผมสิพานานามาตกปลากดนะครับมื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าที่ตกได้จัก เท่าใดนะครับเพราะว่าคืบมาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ ต้องเฝ้าตกนะครับผมนานาต้องเฝ้าทำเวลาครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์กันครับผม เอา ไปแต่ตะกัวเงียบบ่ไป <laughs> ยังวะ อ้าว กระดิ่งผมไปน้ำครับ กระดิ่งหลุด โอ้ยยังวะ บุญนาเลยบุญนาเด็กไปพร้อมกันเลย <laughs> เหลือกระดิ่งอันเดียวซ้ำมัน ช่วยแต่เศร้าเลย ลงไปใกล้เลย โอ้ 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 อยู่บ่เนาะ ผมย่างไปรถมาครับ ไปยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห โคตรครับ สวิงสวิง เปียกเนี่ยดูดิ โอ้โห โอ้ แต้มแรกมาแล้วนะนะ อุ้ยฟัง ฟังนี่อย่าง แต้มแรกครับ โอ้โห บอกง่ายเลย โอ้ กินตับไก่เขา นะครับผม เออ มาครับผมโอ้ ปลามันกระโดดนะครับนั่นแหละ อันนี้เป็นปลากระบอกนะครับ ปลาบูระนะครับ สงสัยฝนที่ตกมั้งครับ มันห่าวน้ำครับผม โอ้ เป็นเอาๆครับมัน ฝนก็มันมืดมากคือกันนะครับ ปลาห่าว แสดงว่าฝนที่ตกครับ นี่ได้ปลากดตัวเดียวนี่ก็เงียบเลยครับผม เงียบกริบเลย จังใดดี ที่กลับบ้านดีหรือว่าจังใดฝนก็ที่ตกครับ <laughs> รอเบิ่งอีกจักหน่อยมั้ง รอเบิ่งอีกหน่อยเนาะ ถ้าฝนตกผมก็จะกลับบ้านนะครับ นี่คือสิบ่รอด ฝนมืดมาแล้ว ปลากระบอกนี่หลายๆ ถ้าหน้าท่านใดอยู่ญี่ปุ่นอยากมาดึกก็มาดึกเอานี่ มากระชากเอาครับ ข้าวเดียว ข้าวเดียวไปต้มไปแกงนะครับผม ตัวสองตัวนี้กระชากเอาข้าวเดียวครับผม ถ้าเงี้ยตับไก่นี่มันหล่อนไว้นะครับนั่นน่ะ ต้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ คำใหญ่ๆเลยมึง <laughs> บ่กินกันจักสิว่ายังไงหรอวะ เดือแข้งกับบ่ได้นะครับ เงี้ยหลุดเบ็ด โอเค รุ่นเบิ่งอีกจักไม้สองไม้นะครับผม หลังนั้นก็น่าจะหล่อนแล้วครับ เดี๋ยวที่เอาขึ้นมาเปลี่ยนเงียครับ หินก็หลายนะครับนั่นน่ะข้างล่างเนี่ยโอ้ ที่เป็นไอ้เศษ หินเศษท่ออหย่างบ่รู้ครับ เงียหล่อน โอ้ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ตกได้อีกบ่เนาะ <laughs> บ่ได้กลับบ้านซะบ่ น่า ฝนลงเม็ดแล้วครับ ได้อีกตัวนะเติมกัน เอ้ย แมวตกไก่เลย หินหลายสมอง อ๋อใกล้ๆนี่ละหินนี่ละ โอเคนะครับแล้วน่าก็ เงียบกิ๊บเลยครับผมผมยิเอียงมาตอดเลยครับโอ้ มีแต่ปลากระโดดลงเรียงเรียงอยู่แต่บ่มีปลามากินเบ็ดนะครับ <sighs> ที่ได้แต้มเดียวแค่นั้นแหละครับมื้อนี้นะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแต่บ่มีอหย่างมากมายนะครับ ก็มาลองตกเบิ่งนะครับนั่นนะเพื่อมีแต้มมีโตก็ได้แต้มหนึ่งนะครับผลงานนะครับผม ผลงานครับ นี่ นะครับผม ปลากดเฮา ก็ถือว่าแล้วเลี้ยงเลยเหรอครับนี่ตัวเดียวนี่ <laughs> ตัวใหญ่ครับผม ทำแขนเลย โอเคนะครับผมก็ขอบคุณนาๆที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับผมนาๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปของบ่าวเจแปนนะครับมื้อนี้ผมก็ขอ เก็บอุปกรณ์เก็บหยังก่อนนะครับผมก็กราบลานาๆไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม นี่ โอ้ย โอ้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 จะจบคลิปแล้ว ก็มีตอด <laughs> ตอดหรือปลาเลียนมาตำเสือกครับ อ๋อ ว่าจะเก็บเบ็ด กระดิ่งเสือกดัง <laughs> จังได อยากให้อยู่ต่อบ่ผมว่าบ่แม่นหรอกครับปลามันลอยมาตำเสือกครับ นะ โอเคครับก็ขอกราบลาลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ